เดี๋ยวชูเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวนะครับมาเจอรังผึ้งนะครับ
อย่าพึ่ง
รังผึ้งอย่าเพิงอย่าเพิง ผึ้งหน่อยนะครับ เจอกับเซียนนะครับ โอ้ยลุยเลยครับลุยเลย
มีมีตัวหัว
ห้างเพิงหน่อย
มันมันก็ว่ามันมีตัวหัวเนี่ยมันฉลาดเด้
ห้างเพิงหน่อย
มีตัวหัวเลย
โอ้ มันจะมีน้ำมั้งพี่นี่ไหม
โอ้โหเราจะระวังด้วยนี่ โอ้โห เหยียบ
โอ้น้ำนิดเดียว นี่ครับ
ถ้าเขาไปตาม
ห้างเพิงหน่อย
น้ำเลย
มาทำความสะอาดถนนนะครับ วันแม่ วันแม่วันแม่ทำความสะอาดถนนนะครับบ่มีใครทำ ทีมงานโชคสำเร็จเหมือนเดิมครับทำแถวนี้ เริ่มจะสะอาดแล้ว ทางป่านะครับหลายปีแล้วนี่ยังไม่เคยทำเลย